สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน นานๆได้เจอกันนะครับ ที่ช่องลำไยคุณหนูนะครับ มี FC หลายท่านถามว่าทำไมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ เงียบเหงาจัง ห่างหายคลิปไปเลยนะครับ เป็นเดือนแล้วนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องทุกท่านมาชมนะครับว่าเพราะเหตุผลอะไรนะครับ เพราะช่วงนี้ผม ภารกิจเยอะจริงๆครับ นี่เดี๋ยวก็มาช่วยทีมงาน ลากสายฉีดยานะครับ เพราะว่าทีมงานขาดไปคนหนึ่งครับ ผสมเทียมฮะผสมเทียม รอบสุดท้ายนะครับ นี่ฮะ ดูนอกกระจกก่อน ต้นใหญ่ๆพุ่มกลมๆนะครับ ดอกเต็มๆนะครับ นี่ฮะที่ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ ว่างก็ต้องมาเป็นลูกจ้างภรรยานะครับมาช่วยทีมงานลากสายฉีดยานะครับ แล้วปีนี้คือผมเปิดทีมฉีดด้วยนะครับ ก็คือดูแลครบวงจรด้วยครับ แล้วก็ มีแปลงให้ผมมาดูแลให้ทำหลายแปลงมากฮะ ตัวผมเองก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะลงคลิปด้วยครับช่วงนี้ วันไหนทีมงานขาดคนนึงนะครับ ผมเองก็ต้องมาช่วยทีมงานที่เหลือ ลากสายพ่นยานะครับ ทำงานนะทำงาน <laughs> เป็นลูกจ้าง มาเป็นลูกจ้างภรรยานะครับ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ด้วยความเหนื่อยและอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้มันยุคโควิดด้วยครับ มัน ดูข่าวดูอะไรแล้วมันรู้สึกหดหู่ครับ มันเหมือนไม่มีอารมณ์ครับ ไม่มีอารมณ์ในการ ทำคลิปเลยฮะ จริงๆก็คิดถึง FC ทุกคนแหละครับ คิดถึงพี่น้องทุกท่านครับ อยาก ทำคลิปให้ชมอะไรนี่นะครับ เพราะหลายๆคนก็ถามมานะครับว่า ทำไมไม่เห็นค่อยลงคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ต้นใหญ่มาก ทั้งงานสวนตัวเองแล้วก็งานสวนลูกค้าด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ ผมค่อนข้างจะเวลาน้อยครับ คลิปก็เลยน้อย ต้น ส่วนมากแปลงนี้จะต้นไซส์บิ๊กๆฮะ ต้นนี้นะครับ ทีมงานผมต่อบันไดฉีดเอานะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ลิศต้นนี้ใช่ไหมที่ต่อบันได โอ้โห ใหญ่มากครับ แปลงนี้เป็นลำไยต้นใหญ่มากฮะ big เขาเรียก big size เลยนะครับ ยังบานไม่เต็มที่นะครับ แต่ดูดอกนะครับ เต็มต้นฮะ เอาละครับ เดี๋ยว กวนยาครับกวนยาแป๊บนึงฮะเดี๋ยวจะต้องทำงานครับ มารูนะครับมารูยาม่าผมยังใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆพบกันนะครับ FC ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการ รับชมด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยว ว่างๆสถานการณ์ปกติเดี๋ยวเรา ได้ผมจะทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์ให้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้ ขอทำงานหน่อยครับทีมงานลากไปเองแล้วนะครับ <laughs> ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ จะลำบากกันนิดนึงนะครับ ครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับพี่น้องทุกคน ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เย้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ